สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องไอ้ไอ้เจ้า CFMoto ผมคันนี้ หกร้อยห้าสิบ เอ็น เค คันนี้ครับ หลังจากที่ใช้มา สิบ เดือนละ สิบ เดือนแล้วเลขไมล์ยัง สามพันหกร้อย เองครับ ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ผม ก็ครอบครองมันมา สิบ เดือนแล้วอ่ะ ก็ปัญหาของไอ้รถจีนคันนี้ของผมอะ ที่เจออะ ก็มี เลข เกียร์เพี้ยน อ่ะ หกมาห้าแต่ตอนนี้มันก็หายไปแล้วนะ หายเองเฉยเลย นอกจากนั้นก็ไม่ไม่มีอะไรนะ เนี่ยที่ผมเจอ แต่เห็นเพื่อนๆในกลุ่มบางคนก็ก็มีปัญหาแหละ แต่มันเป็นปัญหาที่มัน ผมว่ามันแก้ได้อะ แล้วก็มี ไอ้เรื่อง น้ำมันไอ้ตัว ตัวบอกน้ำมันเนี่ย มีเพี้ยนด้วย แต่ของผมก็ไม่รู้สึกว่ามันเพี้ยนนะ แต่เข้าใจอยู่ว่า เขาว่าไอ้ตัวน้ำมันไอ้นี่มันเป็นลูกลอยไง มันอาจจะไม่นิ่ง ก็เข้าใจอยู่ผมก็ เป็นช่างอยู่ เข้าใจนิดนึง <coughs> ก็รับได้แต่ แต่เท่าที่สังเกตนะถ้ามันไม่กระพริบผมก็ไม่เติมอ่ะ ขี่มาขี่ดีครับผม ส่วนตัวนะขี่ดี ก็ไม่เคยมีบิ๊กไบค์ขี่ <laughs> ก็ว่าขี่ดีแล้วผม ไม่เคยลองคันอื่นไม่เคยได้ไม่เคยได้จับบิ๊กไบค์ เคยเห็น แล้วก็มองมอง ผ่าน ผมเก็บตังค์ซื้อบิ๊กไบค์ หลายปีอะที่ผมอยากได้บิ๊กไบค์คืออ่า ไปดูนี่ YouTube ไปเห็นเขาขี่ เขาขี่แล้วก็เออ เฮ้ย แรงว่ะ อยากมีบ้างจัง ก็เลย เก็บตังค์เลย เริ่มจากหลักร้อยอ่ะ ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำหกสิบเจ็ดสิบกระทบไปทบมาทบไปทบมามันเลยช้าไง ก็เพิ่งได้ มาเก็บไปก็ศึกษารถไปหลายยี่ห้ออะ ศึกษาไปดูไปโอ้ แต่คันนี้เคยเห็นมองผ่านไปแล้วแหละ ศึกษามองผ่านไปแล้วแหละว่าจะไม่เอาหรอกแหละ คันนี้ผมดาวมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคารถมันก็แสนแปดห้า โอ้รถว่างดี ขี่ชิวๆอากาศเย็นๆครับ นอนบนบ้านตอนเช้าได้ยินเสียงบิ๊กไบค์ ผมคิดในใจเออ เขาไปทำงานหรือเขาไป ออกทริปเที่ยวเล่นวะ อากาศมันดีไงอากาศเย็นๆไง รถผมล้มแปะสองครั้งแล้วนะครับเนี่ย ล้มแปะ ล้มเพราะอ่า ไอ้ใส่ขาอ่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะขาตั้งนี่แหละขาตั้ง ยกยกล้อหลังนี่แหละ แล้วลืมเอาขาตั้งลงไง เออ ก็เลย ล้มแป๊บ นี่โดนเลย กระจก ลอยเลย มันใช้ได้อยู่ผมก็เลยไม่เปลี่ยน ขี่แถวนี้น้อยผมไม่เคยได้ถึงเกียร์หกเท่าไหร่เลยนับครั้งได้ด้วยครับ ขี่เบาๆ ไปไหนครับพี่ไปไหนครับพี่ ของแต่งก็ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยมีแต่กระจกกระจกปลายแฮนนี่แหละกับท่อ จีนแดงนี่แหละ ซื้อมาพันสองท่อก็ ซื้อมาเปลี่ยนให้ให้มัน มีอะไร แตกต่างนิดนึงจากเดิม ได้ท่อปลอมมาก็เอาเอาแค่เสียงครับ เขาก็ให้สติกเกอร์มาอยู่นะ แต่แต่ไม่ติดอ่ะ เสียชื่อเขา เอาแค่เสียงครับ อากาศเย็นดีจริงเลยอากาศเย็นๆลาดกระบังเรา นึกไม่ออกจริงๆว่าของแต่งผมจะเอาอะไร เอาแค่แต่งดูสวยๆดู แตกต่าง อุ่นเครื่องเล่นๆครับอุ่นเครื่องเล่นๆรถไม่เยอะไม่รีบผม หาเวลาออกต่างจังหวัดแต่ไม่มีเวลา ว่าจะ หาบ้านต่างจังหวัดอยู่นะ ชัยภูมิ สามร้อยยี่สิบโลนะ แฟนไม่อนุญาตได้แหละแฟนกลัว แรงจัด พูดถึงรถใหญ่นะ สี่ประตูผมมัน เห็นเขาแต่งๆผม ไม่นึกอยากจะแต่งกับเขาเลยไอ้ประมาณว่าเปลี่ยน ล้ออย่างเงี้ย ทำควันดำอย่างเงี้ย ไม่รู้นะผมรู้สึกไม่ชอบผมรู้สึกชอบเดิมๆอ่ะ ไอ้มีสิ่งเดียวที่ผมทำในวีโก้ผม ทำเครื่องเสียงเนี่ยทำเองด้วยซ้ำ มันก็พอฟังได้ เพลินๆนะ แต่ให้แต่งแบบควันดำเนี่ยโอ้มาใหม่ ไม่ชอบเลย มีแต่ตัวแรง โอ้ยง่วงนอนเลยจะถึงที่ทำงานก็ แล้วก็จะมาติดนี่นิดนึง ควันดำไปไหนละ เดี๋ยวผมก็ตามทันติดเหมือนเดิม เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศออกไปขี่ ที่อื่นเนี่ย แต่ไม่รู้จะไปไหนไม่มีเวลาด้วยละผม ข้ออ้าง รถเสียแล้วเนี่ย สบายไหม วางนิดนึง ก็จะถึงแล้ว ห้าสิบแล้วเหลือเยอะ แต่ยังไม่กินข้าวเลยนะจะหากินข้าวอยู่ตรง